สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ มาชมสวน มะม่วงนะครับดกมากนะครับมะม่วง ปีนี้นะครับของน้องเรนเดียร์นะครับขนมปังนางฟ้ากาแฟนมสดนะครับอยู่ที่บ้านนะครับมาดูเดี๋ยวพาไปดูสวนดูลูกกันนะครับ ว่าดกขนาดไหน นี่นะครับ ลูก ดกมากนะครับ จนห้อยถึงดินเลยนะครับ นี่ก็กำลังออกดอกนะครับ ดูดิครับ ดอกเต็มเลย นี่นะครับ คาดว่าได้ชั่งกิโลแน่ปีนี้ ดูนะครับ เต็มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาให้ดู นี่นะครับ ดูนะครับลูก นี่ครับ นี่ เยอะมากนะครับ เต็มต้นแล้วครับ ทั้งลูกทั้งดอกนะครับ คาดว่าได้ชั่งกิโลปีนี้ นี่นะครับมะม่วงสวนน้องเรนเดียร์นะครับ นี่นะครับ ทั้งสวนนะครับ มีอยู่ต้นเดียวนะครับ ต้นเดียว